ถ้าอยู่ในเลี่ยมเนี่ยเขาดูอย่างไร ดังนั้น ถ้าเราจับมาปุ๊บ รู้ว่าพระอยู่ในเลี่ยมอย่างเงี้ยเราดูไม่ออก แต่ทีนี้ เราดูอย่างไร ประการแรกเลยนะประการแรกให้เราแม่นเรื่องบอกก่อนนะครับนะ จับมาปุ๊บเราต้องรู้เราต้องเพ่งเล็งไปหาบล็อกก่อน ว่ามีบล็อกอะไรบ้างนะ มีบล็อกนวะมีบล็อก5แตกมีบล็อกธรรมดาอย่างเราต้องชัดเจนตรงนี้ก่อน และ เราค่อยมาแยก วิธีการดู ถ้าเป็นบล็อกนี้เขาดูอย่างนี้ถ้าเป็นบล็อกนั่นเขาดูอย่างนั้น ดังนั้นก็คือบล็อกนี้เป็นบล็อก5แตก5แตกวงเดือนนะบล็อกนี้เป็นบล็อก5แตกดูวืบเลข5ตรงไหนไหม2517จะต้องแตกเนี่ยเห็นไหม ต้องแตกอย่างนี้นะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นบล็อก5แตก5แตกนี้เป็น5แตกวงเดือนวงเดือนเขาจะดูตรงหน้า ตรงชายสังฆา ตรงนี้นะ ตรงหลังนี้จะเป็นเส้น นะ นะ เนี่ยจะต้องเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยเห็นไหมเป็นเส้นๆนะเป็นเส้นๆวนอย่างนี้นะ เนี่ยวน เนี่ยชัดเจนไหมเห็นไหม ต้องเป็นเส้นๆอย่างนี้นะอันนี้ก็เรียกว่า5แตกวงเดือนเนาะ เมื่อเรารู้ว่าบอก5แตกวงเดือน เราดูแล้วบัดเนี่ยดูเกดูแทน่ะ วิธีที่หนึ่งผมจะแนะนำวิธีการดู หนึ่งให้ท่านดู ผิว ดูผิวก่อนนะสำคัญมากเรียกว่าดูธรรมชาติ ธรรมชาติเหรียญปี17เนี่ยถ้าไม่ผิวใหม่ถ้าเป็นผิวเดิมอย่างนี้ต้องแห้งนะครับนะ แห้งตึงสนิทเลยนะแห้งสนิทเลยนะไม่ชื้น ไม่สดนะครับนะต้องแห้งและเนื้อนี่ก็จะตายแล้วเนื้อเนี่ยก็จะตายแล้วนะ อันนี้คือการดูธรรมชาติ ตัวหนังสือตัวอะไรก็ตามเนี่ยจะต้องคมแน่นตึงชัดเจน นะผิวต้องตึงนะครับนะ ผิวต้องตึงต้องแน่นอย่างเงี้ย อันนี้ก็เรียกว่า5แตกวงเดือนแล้วก็สายฝนเนี่ยเห็นไหม จะเป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ยผิวต้องตึงต้องแน่นอย่างนี้นะแห้งสนิทอย่างนี้นะ เนี่ยแห้งสนิทอย่างนี้อันนี้วิธีการดูธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าหรือข้างหลังจะต้องเหมือนกันเห็นไหม ตัวหนอนเราดูไม่เห็นแล้วล่ะ อันนี้วิธีที่หนึ่งนะ วิธีที่สอง ให้ท่านดู พลิกมาด้านหลัง ให้ท่านดู ในขอบเหรียญเนี่ยในขอบเหรียญข้างในนะข้างในนะ ในขอบเหรียญซีกใดซีกหนึ่งของเหรียญ จะต้องมีเส้นบังคับบางๆวิ่งตามขอบนี้นะ อาจจะวิ่งยาวหรือวิ่งขาดมั่งหายมั่งเห็นมั่งก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้มี เส้นบังคับไม่ต้องคมๆนะครับนะ ต้องคมๆในลักษณะที่ว่าปั้มนะไม่ใช่ว่าคมๆในลักษณะที่แกะบอกนะครับนะ เนี่ยเห็นไหมนี่เห็นเส้นบังคับไหมเห็นไหม เนี่ย เส้นบังคับพิมพ์ตัวเนี้ยสำคัญมากนะครับนะ สำคัญมาก ดังนั้นท่านต้อง ดูเส้นบังคับพิมพ์นี้ให้ได้ให้เห็นหาให้เห็นว่างั้นเถอะถ้าไม่เห็นก็อย่าจับนะครับนะ ต้องหาให้เจอเส้นบังคับตัวนี้ เนี่ยเห็นไหมวิ่งยาวมาเลยเห็นไหม นี่ยาวเลย เนี่ยวิ่งมาข้างในข้างล่างนะ ข้างล่างขอบเหรียญนะมันจะวิ่งเห็นไหมเส้นบังคับเห็นไหม มันจะบังคับอย่างนี้นะ เนี่ย หาให้เห็นหาให้มี ตรงนี้ เราต้องจำไว้ว่าไม่ใช่มีเพราะแกะบอกนะครับนะแต่มีเพราะปั้มและบอกจะ เสียศูนย์ ทำให้มีเส้นบังคับตัวนี้นะ ไม่ใช่มีเพราะแกะบอกให้มีนะแต่มีเพราะปั้ม ตัวหน้ากับตัวหลังมามันค่อนข้างที่จะเสียศูนย์ มาก็เฉียดกันนิดหนึ่งทำให้มีเส้นบังคับตัวนี้เกิดขึ้น ในขอบเหรียญข้างใน ข้างในและข้างหลังด้วยนะ หาให้เจอนะครับนะต้องหาให้เจอนะดังนั้นที่หนึ่งก็คือดูธรรมชาติ ที่สองดูเส้นบังคับ ที่สาม บอกจุดที่สามจุดใจเลย ที่สามให้ท่านดู ตรงนี้เลยครับ ไม่ใช่ตรงนี้ก็คือว่าตรงสันขอบเหรียญนะครับนะตามสันขอบเหรียญตัวนี้นะ ตามสันขอบเหรียญนี่เฉพาะปี17นะครับนะจำไว้ว่าเฉพาะปี17ตามสันขอบเหรียญข้างหน้า จะต้องเหมือนกับมีเอาได้นะครับนะเอาเส้นได้เราเนี่ยมาพาด ตามขอบเหรียญเนี่ยข้างบนขอบเลยนะ บนสันเลยนะบนสันเลยนะ เหมือนกับเอาเส้นได้เรานี่แหละ มาวิ่งพาดบนขอบเหรียญนี่เลย พาดมันอาจ จะบนสันโดยตรงแล้วก็หรืออาจจะเอียงนอกเอียงในอะไรก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้มีเส้นเหมือนกับ เส้นได้นะครับนะเหมือนกับเส้นได้มาวิ่งพาด ตามสันขอบเหรียญนะ แต่เหรียญเนี่ยอาจจะเห็นบ้างแต่เห็นไม่ชัด เนื่องจากว่า มันสึกแล้วไงขอบเหรียญมันสึกแล้วเห็นไหม ถ้าสวยๆนี่คือเห็นชัดเจนนะครับนะถ้าสวยๆเห็นชัดเจนนะครับนะ เนี่ยเห็นไหมมันอาจจะอยู่บน ตรงสันเลยก็ได้หรืออาจจะเอียงนอกเอียงในอะไรก็ว่ากันไปเนาะแต่ต้องมีต้องเห็นนะเห็นไหม เนี่ยต้องมีต้องเห็น ถ้าเหรียญสวยๆนี่จะมองเห็นชัดเจนนะวิ่งยาวนะ วิ่งยาวแต่นี่เหรียญนี่มันสึกแล้วไง สึกแล้วจึงทำให้เราเนี่ยไม่เห็น ที่ชัดเจนแต่อาจจะเห็นละเลื่อละเลื่อเห็นไหม เห็นละเลื่อละเลื่อเห็นไหมเนี่ย อาจจะไม่ชัดเจนแต่ก็เห็นแบบละเลื่อละเลื่อเห็นไหมเนี่ยจืดจืด เนี่ยเห็นไหม เส้นวิ่งคมๆเห็นไหม เนี่ยตรงนี้ชัดเจนเลยตรงนี้ชัดเจนไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม มันอาจจะวิ่งบนตรงสันตรงกลางสันก็ได้หรืออาจจะ ข้างในนิดหนึ่งก็ได้หรือข้างนอกนิดหนึ่งก็ได้แต่ขอให้มี นี่แหละเป็นจุดใจตามของการเลี่ยมนะ ที่พระที่อยู่ในเลี่ยมก็คือ ดูแค่3จุดนี่เหมือนกันจบเลย จุดที่1คือดูธรรมชาติผิวต้องแห้งตัวหนังสือต้องคมชัดจุดที่2ดูเส้นบังคับ ด้านหลังพลิกมาด้านหลังต้องดูเส้นบังคับตรงนี้ ข้างในนี้นะ ดูเส้นบังคับข้างในในเหรียญ จุดที่3ก็ดูข้างหน้า เหมือนกับมีเส้นด้ายวิ่ง ผ่านบนขอบเหรียญ นี่แหละ3จุดนี้นี่วิธีการดูของผมนะครับนะแต่สำหรับครูบาอาจารย์อื่นอาจจะดูอย่างอื่นมากกว่านี้ก็ได้นะ ดังนั้นเราก็ถือว่าเป็นความรู้นะครับเนาะแต่ละคนจะมีจุดดูที่แตกต่างกันไปดังนั้นในคลิปนี้ผมจะไม่ให้ยาวนะครับนะต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะดังนั้นในคลิปนี้ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ